ยำมาม่ากระเฉดทะเลเผ็ดยั่วมาเสิร์ฟแล้วจ้า เวลานี้ต้องจัดยำมาม่าบ้างแล้วคลุกเคล้าเผ็ดแซ่บถึงใจนะคะ ใส่กระเฉดให้มีกลิ่นหอมเบาๆ บอกเลยว่าน้ำลายไหลมาก วันนี้สูตรน้ำยำของนารับรองว่าถูกใจทุกคนอย่างแน่นอน เอาไปทำกันได้เลยค่ะ สูตรนี้รับรองว่าเข้มข้น จะเอาไปทำกินหรือทำขายก็เอาไปทำได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเตรียมวัตถุดิบตามนี้กันเลยค่ะ จากนั้นก็นำมาม่าของเรานะคะ มาลวกลงในหม้อที่น้ำเดือดๆ เลยค่ะ ลวกแค่พอสุกนะคะ ไม่ต้องพองมาก เสร็จแล้วก็ตักมาพักไว้เลยค่ะ แล้วก็นำผักกระเฉดของเรานะคะมาต้มนะคะ แล้วก็นำกุ้งตัวโตๆ ของเรามาลวกนะคะ แค่พอสุกก็พอค่ะ แล้วก็ทำน้ำยำกันค่ะ เริ่มด้วยการใส่น้ำบูดูลงไปค่ะ จากนั้นใส่น้ำเชื่อมนะคะ ตามด้วยใส่น้ำปลาเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็มะนาวค่ะ มะนาวนะคะจะใช้สี่ลูกเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกสดที่เราบดไว้นะคะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน ตอนนี้ก็คือน้ำลายแตกมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ใส่ผงมาม่าลงไปค่ะ แล้วก็ใส่มาม่า ผักกระเฉด กุ้ง แล้วก็ตามด้วยหอมแดงลงไป จากนั้นก็คลุกทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ไปจัดจานกันค่ะ เมนูนี้นะคะ รับรองว่าแซ่บถึงใจแน่นอนค่ะ เมนูนี้ใส่จานไม่อร่อย ต้องใส่ถาดเท่านั้นถึงจะจัดจ้านถึงใจค่ะ พร้อมแซ่บเด้อ ยำมาม่ากระเฉดทะเล เส้นเหนียวหนึบ กุ้งตัวใหญ่ ผักกระเฉดกรอบๆ แซ่บจัดจ้านถึงใจแน่นอนค่ะ แค่นี้ก็น้ำลายสอแล้วค่ะ อย่ารอช้าไปจดสูตรแล้วลองทำกันได้เลยค่ะ